คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครศรีธรรมราช มีมติขยายเวลาเคอร์ฟิวเป็นเวลา 23 นาฬิกาถึง 3 นาฬิกา เริ่มวันที่ 25 พฤศจิกายน 2564 ติดตามรายละเอียดในมีดีรายวันค่ะนายไกรสร วิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ให้สัมภาษณ์ภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ห้องประชุมศรีวิชัยชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช ระบุคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครศรีธรรมราช มีมติเห็นชอบให้มีการขยายเวลาการประกาศใช้เคอร์ฟิวได้มีการปรับห้วงเวลาจากเวลา 22 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาเป็นระหว่างเวลา 23 นาฬิกาถึง 3 นาฬิกาซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายน 2564 เป็นต้นไป ทางนี้ในส่วนของการเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์นั้นจะต้องมีความพร้อมของแต่ละสถานศึกษาซึ่งในการประชุมครั้งนี้เบื้องต้นมีสถานศึกษาหลายแห่งเตรียมขอแจ้งความประสงค์ขอเปิดการเรียนการสอนแต่จากมาตรการและความตระหนักเรื่องความปลอดภัยการควบคุมโรครวมทั้งการกำหนดแผนเผชิญเหตุเพื่อแสดงถึงความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นส่งผลให้มีการกลับไปทบทวนและเพิ่มมาตรการด้านความปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำร่องเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ของสถานศึกษาในครั้งนี้จะให้เป็นแบบอย่างเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนที่ดีให้กับสังคมได้ถือปฏิบัติตามด้วยนอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชยังได้กล่าวเพิ่มเติมถึงประเด็นการร่วมพิจารณาของคณะกรรมการซึ่งได้มีการร่วมพิจารณาในหลายประเด็นทั้งการขออนุญาตเลือกผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 10 ตำบลกำโลนอำเภอลานสกาการขออนุญาตจัดฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟประจำปี 2564 ภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ของหน่วยงานและองค์กรในพื้นที่และขออนุญาตให้จัดการเลือกตั้งกรรมการดำเนินการผู้ตรวจสอบกิจการและผู้แทนสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครศรีธรรมราชจำกัดและการขอปิดสถานที่แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เป็นการชั่วคราวในบางแผนกงานของสำนักงานที่ดินจังหวัดนครศรีธรรมราชเบื้องต้นทางคณะกรรมการได้มีมติอนุญาตให้ดำเนินการพร้อมกำชับมาตรการเพิ่มเติมเพื่อการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคด้วย
เป็นโรงเรียนและควรจะเน้นโรงเรียนที่มีเด็กโตก่อนเพราะเด็กที่ฉีดวัคซีนเนี่ย ที่มีความพร้อมเนี่ยคงจะได้เปิดก่อนนะครับและการเปิดก็ต้องเป็นขั้นเป็นตอนต้องมีแผนเผชิญเหตุ และต้องมี COVID free setting ที่สำคัญครับคือการได้รับอนุญาตจากผู้ปกครอง นะครับถ้าผู้ปกครองยังไม่เชื่อมั่นก็อย่าเพิ่งเปิดนะครับอันนี้ต้องถามความเห็นผู้ปกครองกันก่อนแล้วก็ค่อยทยอยไปและโรงเรียนที่มีส่วนผสมระหว่างเด็กเล็กต่ำกว่า 12 ปีกับมีเด็กโตเนี่ยผมคิดว่ารออีกสักระยะหนึ่งนะครับวันนี้ถ้าจะเปิดก่อนล่วงหน้าเนี่ยขอเป็นเด็กที่มีการฉีดวัคซีน 100% แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการต่างๆมาตรการที่ควรเพิ่มเข้ามาในโรงเรียนเนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะต่อยอดอีก3เรื่อง คือเรื่องของ ATK School Use คือการใช้ ATK ของโรงเรียนเนี่ยต้องมีพร้อมการใช้อย่างเช่นนักเรียนมารายงานตัวว่ามาจากพื้นที่แพร่ระบาดเนี่ยอาจจะต้องมีการสุ่มตรวจ ATK ของนักเรียน เฉพาะขึ้นมา อันที่2เนี่ยน่าจะมี unit ของ School quarantine คือกรณีที่เราพบว่า มีกลุ่มเสี่ยงก็มามีเป็นไข้ตัวร้อนมีน้ำมูกอะไรขึ้นมาเนี่ยต้องทำไว้แยกกักไว้สังเกตอาการให้ได้ภายในโรงเรียนต้องมีห้องที่จะแยกกักได้หรือเขามีอาการไม่มีอาการอะไรเลยแต่อยู่ๆคนในครอบครัวได้รับรายงานว่ามาเรียนแล้วนะครับคนในครอบครัว มีอาการขึ้นมาป่วยขึ้นมาเนี่ยจะสามารถแยกกักได้เรื่องที่3ครับ เวลาเราตรวจ ATK กันเองแล้วพอเจอบวกเนี่ยเราทำไม่ถูกกันก็น่าจะมีสักอีก unit เป็น unit ที่3ก็เรียกว่า school isolation เราน่าจะทำเรื่องของโรงเรียนที่แยกกักสำหรับผู้ป่วยที่เจอ ATK บวกเพื่อจะส่งต่อเนี่ยที่ปลอดภัยมากขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมี3 unit ก็คือ unit ของ ATK School Use คือใช้กับโรงเรียน กับมีเรื่องของ school quarantine คือการกักกันในโรงเรียนกับเรื่องของ school isolation หรือการที่จะเตรียม พักคอยไว้ที่โรงเรียนเพื่อจะส่งต่อในการรักษาอันนี้เป็นแผนเผชิญเหตุที่แนะนำเพิ่มเติม
โครงการ Chevron Enjoy Science สนุกวิทย์พลังคิดเพื่ออนาคต
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด